กลุ่มเมฆสีดำทะมึนที่ลอยอยู่ในขณะนี้จะกลั่นตัวออกมาเป็นเม็ดฝนให้กับชาวบ้านกุดน้ำใสอำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนมหรือไม่ หลังจากที่พวกเขาต้องทนกับสภาพความแห้งแล้งมานานหลายเดือน จนไม่สามารถเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ได้ ทำให้ความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่ตกอยู่ในความลำบาก และสิ่งที่ชาวบ้านกุดน้ำใสพอจะพึ่งได้ในตอนนี้ก็คือ การทำพิธีเซ่นไหว้ขอฝนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวภูไทนับถือมาหลายชั่วอายุคน พิธีขอฝนดังกล่าวนี้จะทำควบคู่ไปกับการทำพิธีเลี้ยงผี เพื่อบวงสรวงเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวภูไทบ้านกุดน้ำใส นำโดยแม่เฒ่าสองคนที่ได้รับความเคารพนับถือของคนในหมู่บ้าน ซึ่งเรียกว่าแม่ครู และจะพาลูกครูหรือชาวบ้านอีกประมาณ 80 คนเข้าประกอบพิธีบริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน มีการสร้างปะรำพิธีเป็นแนวยาว มีชั้นสำหรับให้แม่ครูและลูกครูนำดอกไม้ธูปเทียนและเครื่องเซ่นไหว้มาวางเพื่อประกอบพิธี มีลานกว้างจัดเป็นซุ้มดอกไม้ วงดนตรี ประกอบด้วยกลองตุ้ม กลองยาว แคน และฉาบบรรเลงตาม เพื่อให้เกิดความสนุกสนานครื้นเครง พิธีนี้ใช้เวลาถึง 2 วัน 1 คืนเลยทีเดียวครับ วันที่ 2 ของพิธีขอฝน ชาวบ้านจะนำขนมพืชผักผลไม้มาโปรยลงพื้นดิน เพื่อเป็นการจำลองความอุดมสมบูรณ์ของข้าวปลาอาหาร จำลองเหตุการณ์ด้วยการขุดดินขึ้นมาโปรย เหมือนฝนที่ตกลงมาให้ความชุ่มชื้นกับพวกเขา พวกเขาจะช่วยกันเก็บความอุดมสมบูรณ์กันอย่างสนุกสนาน หลังจากที่ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล หลังจากนั้นจะมีการร่ายรำกันอย่างสนุกสนาน นำขนมผักผลไม้ที่เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์มาเก็บรวมกันไว้ที่ปะรำพิธี เพื่อทำพิธีเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และทำพิธีเลี้ยงผีที่พวกเขานับถือ
บัดนี้บัดห้ามันแรงมากกับพัดมายากอยู่เก่าอยู่ได้บัดนี้ แล้วก็พาเดียวไปคอแล้วบัดนี้ ลงไปพุ่นเลย ลงน้ำพุ่น ไปเล่นน้ำหัวปักหัวปั๊มกระดำตุ้มตี้อยู่นั่นแหละ คือแม่นมันบ่ตกฟ้าบ่ตกฝนบ่ลงหั่นมันแรงมันใจโอ้ยเขาก็จะตายแล้วเบ้อบ่มีฝนก็บ่ตกนี่แล้ว
วัวควายก็มีน้ำ
ก็มาเว้าเดียวเลยบัดนี้มา
วัวควายก็มีน้ำกินแล้วบ่บัดนี้
เฮ็ดอะไร บ่ไปขอฟ้าขอฝนบ่ไปขอฟ้าขอฝนก็มาพาเดียวมาเฮ็ดเพื่อเฮ็ดหยังเลยได้บัดนี้
การที่พวกเขาวิ่งรวมกันเป็นกลุ่ม ก็เพื่อต้องการจำลองการวิ่งข้ามลำห้วย และเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน เพื่อต้องการสื่อถึงการมีน้ำที่อุดมสมบูรณ์ หากฝนตกต้องตามฤดูกาล
เป็นอันไหนสว่างแล้วบ่
ช่วงบ่ายแม่ครูทั้งสองจะพาลูกครูมานั่งรวมกัน โดยแต่ละคนจะถือขันห้า ประกอบไปด้วย ดอกไม้ ธูปเทียน อย่างละ5 คู่ ส่วนแม่ครูจะมีข้าวปลาอาหารของหวานเป็นเครื่องเซ่นไหว้ บอกกล่าวผีสางเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ ให้รับทราบถึงความเดือดร้อนที่พวกเขากำลังประสบกันอยู่ เสียงแคนจะบรรเลงเพลงธรณีกรรแสงเพื่อให้เกิดความโศกเศร้า เสียงกลองเหมือนเสียงฟ้าร้อง และใช้น้ำสาดไปตามแม่ครูและลูกครูเพื่อล่อและเรียกฝน
มันจะเป็นเทปสารคดีนะครับ แต่ว่าคือในส่วน คือในส่วนพวกผมเนี่ยก็จะบันทึกเทปไว้ในส่วนของ อันนั้นของชมรม
หลังจากที่ชาวบ้านทำพิธีในช่วงบ่ายได้ไม่นานนัก เมฆฝนดำครึ้มบนท้องฟ้าก็เริ่มก่อตัวขึ้น พร้อมกับลมพายุที่กำลังจะพัดมาบอกข่าวดีว่า อีกไม่กี่นาทีข้างหน้า สิ่งที่พวกเขารอคอยกันมานานหลายเดือนกำลังจะเป็นจริงขึ้นมาแล้วครับ ในขณะที่พวกเขาก็ยังร่ายรำทำพิธีล่อฝนและเรียกฝนกันอย่างสนุกสนาน ช่วงที่รอความหวังอย่างใจจดใจจ่อว่า เมฆฝนที่ตั้งเขามาจะตกลงมาหรือไม่ การทำพิธีล่อฝนและเรียกฝนยังคงดำเนินต่อไป น้ำในโอ่งที่เตรียมไว้ จะถูกนำออกมาสาดกันจนลานพิธีชุ่มฉ่ำและเจิ่งนองไปด้วยน้ำ
เนี่ยโอ้สิถ่ายเอารูปมังเห็บนี่ละนี่ โอ้มังเห็บหน่วยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่
ยังไม่ทันที่ชาวบ้านจะตั้งตัว ลูกเห็บขนาดเท่าหัวแม่มือก็ร่วงลงมาพร้อมกับเม็ดฝนกลางพิธี และก่อตัวเป็นพายุฝนตกกระหน่ำลงมา ยาวนานถึง 30 นาทีทำให้พื้นที่บริเวณหมู่บ้านแห่งนี้เจิ่งนองไปด้วยน้ำฝน
มันก็เลยเป็นความจริงอีหลีนั่นเด้จ้ะ
หรือเป็นการล่อเอามา ล่อเอาน้ำ
ดึงดูดเอามา
โอ้ดึงดูดล่อเอามาอ่อยมา
จ้ะ จ้ะ เป็นสาย แบบเว้าอย่างง่ายๆแบบว่าคือน้ำแข็งน้ำอย่างนี้ให้มันเป็นลูกเห็บ ให้มันเป็นกระสายที่ ทางเทิงฟ้าทางแถนเพื่อให้เพิ่น ปล่อยตื้มกันมา
เป็นหมังเห็บ
เป็นหมากเห็บน้ำแข็งจ้ะ
แล้วมันก็ได้ชุม ปรารถนาอยู่แล้วเนาะที่โคดีว้าวนี่แหละ
ท่านตายเห็นเลยบ่
ท่านตาเห็นเลยนี่ว่าโคมังเห็บมันก็มังเห็บก็ตกมาแล้วก็คนล่มมากกับทันที่เลย
คักขนาด
คักขนาดได้ล่ะก็แม่นเห็นตาทันตาเห็นแล้วอ่ะมันตก
พวกเขาเชื่อในทันทีว่า ฝนที่ตกลงมาแบบทันตาเห็นนี้ เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขานับถือ ดังนั้นหลังจากฝนหยุดตก พิธีเซ่นไหว้ผีสางเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเริ่มขึ้นอีกครั้ง เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณ ท่ามกลางการแสดงความดีอกดีใจของชาวบ้าน ที่สร้างชีวิตใหม่ให้กับพวกเขาได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง เรือหยวกกล้วย คือพาหนะจำลองที่ทำขึ้นเพื่อให้ชาวบ้านได้ทำพิธีส่งผีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขานับถือเดินทางกลับ หลังจากที่มาช่วยดลบันดาลให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ตามความเชื่อของบรรพบุรุษชาวภูไทที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนครับ